สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bena Review แม่ใช้ดีจึงบอกต่อนะคะ วันนี้แม่หนึ่งกับน้องบีน่านะคะ ก็จะมารีวิวหนังสือนิทานเสริมพัฒนาการเด็กนั่นเองนะคะ ในชุดของไดโนน้อยพัฒนา EQ นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวละครของหนังสือชุดนี้นะคะ จะเป็นไดโนเสาร์ทั้งหมดเลยนะคะ ความพิเศษของชุดหนังสือนิทานชุดนี้นะคะ ก็คือจะเป็นพัฒนาทักษะทางด้านอารมณ์นะคะ ให้กับลูกน้อยนั่นเองค่ะนะคะ ชุดนี้มี 6 เล่มด้วยกันนะคะ ก็จะมีติติขี้แย นะคะ แล้วก็เป๋อเหลอขี้กลัว นะคะ หนุ่งหนิงขี้อาย บิ๊กซ่า บึกซ่านะคะ ขี้โมโห แล้วก็ จี๊ดจ๊าดขี้อิจฉา ตามมาด้วยเล่มสุดท้ายนะคะ ปุ๊บปั๊บขี้งอนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวแม่หนึ่งพาไปดูนะคะว่าแต่ละเล่มนะคะ เน้นพัฒนาการเรื่องอะไรกันบ้าง แล้วก็นะคะ สีสันความสดใสด้านในเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเล่มแรกกันเลยดีกว่านะคะ กับบึกซ่าขี้โมโหนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะ ตัวหน้ากระดาษเนี่ย หน้าปกนะคะจะเป็นกระดาษเหมือนด้านนะคะ แต่ก็มีความลื่นนะคะ แล้วก็ตัวลายของตัวการ์ตูนเนี่ยจะมีความนูนนิดๆนะคะ จับแล้วก็จะมีความรู้สึกแบบผิวสัมผัสนิดนึงนะคะ นี่นะคะบึกซ่าขี้โมโหนั่นเอง นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่า ตัวนี้นะคะก็ นี่หน้าปกนะคะ ด้านนี้เขาก็บอกอยู่นะว่าเนื้อหานิทานเรื่องนี้ส่งเสริมทักษะสมอง EF นะคะ ในด้านที่ชี้ให้เห็นถึงผลร้ายของการไม่ควบคุมอารมณ์นะคะ emotional control นั่นเอง แต่เมื่อบิ๊กซ่านะคะไดโนเสาร์ขี้โมโหได้เห็นแม่ไดโนเสาร์ปากเปกเสียใจที่ไข่หายก็เกิดการยั้งคิดนะคะ และรู้สำนึกประเมินตนเองว่าทำไม่ถูกรู้จักขอโทษคนอื่นนั่นเองนะคะ อันนี้เขาก็จะอธิบายนะในส่วนของกระบวนการนะคะ ความคิดนะทักษะทางสมองนะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอารมณ์นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะจะดำเนินเรื่องราวนะคะ ผ่านตัวละครที่เป็นไดโนเสาร์ทั้งหมดเลยในชุดนี้นะคะ นี่หน้าต่อไป และสังเกตได้นะว่ารูปภาพสีสันสดใสน่ารักนะคะ สีจะละมุนละมุนนะคะ นี่ ตัวนี้เดี๋ยวแม่หนึ่งเปิดให้ดู เรื่องราวของเขา ภาพเนี่ยจะต่อเนื่องทั้งสองหน้านะคะ เล่าเป็นเรื่องราวเดียวกันนะทำให้เด็กๆเกิดความสนใจแล้วก็ติดตามนะคะ นี่ รูปภาพต่อเนื่องนะคะ สำหรับตัวนี้นะเดี๋ยว ตัดมาตอนท้ายแล้วกันเนาะสำหรับบึกซ่าขี้โมโหเล่มนี้นะคะจะให้แง่คิดนะถึงจะเคยแสบซ่าขี้โมโหเอาแต่ใจแต่ก็ยอมกลับตัวกลับใจเป็นเด็กดีนะคะตัวนี้ก็จะให้แง่คิดสำหรับเด็กขี้โมโหนะคะสุดท้ายแล้วได้รับการเรียนรู้นะแล้วก็สามารถกลับตัวกลับใจได้นะคะตัวอย่าง อีกเล่มหนึ่งจะเป็นจี๊ดจ๊าดขี้ฉานะคะตัวนี้ก็รูปภาพน่ารักเหมือนกันจี๊ดจ๊าดนะคะ เขาก็จะบอกอยู่ว่าตัวจี๊ดจ๊าดนะเป็นไดโนเสาร์พันธุ์เวโลซีแรปเตอร์นะคะมีชื่อว่าจี๊ดจ๊าดเป็นเด็กร่าเริงแจ่มใส นะคะแต่ว่าจี๊ดจ๊าดจะชอบเป็นเด็กมีความขี้ฉานะคะตัวนี้ท้ายเล่มก็จะสอนให้รู้ว่าถึงจะเคยขี้ฉางองแงแผงฤทธิ์สุดท้ายก็สำนึกผิดกลับตัวกลับใจเป็นเด็กดีนะคะ เล่มต่อไปเลยติติขี้แยอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยเนอะบางทีลูกแต่ละคนทีเป็นเด็กขี้แยนะคะนิดนึงร้องไห้นิดนึงร้องไห้แล้วนะคะเรื่องตัวนี้ก็จะสอนได้ดีนะคะนี่ ด้านใน ตัวนี้นะชื่อติตินะคะเป็นไดโนเสาร์นะคะพันธุ์อะแพโตซอรัสนะคะตัวนี้ชื่อติติเป็นเด็กเรียบร้อยอ่อนโยนแต่ขี้แยมากติติจึงโดนพวกไดโนเสาร์เกเรแกล้งเป็นประจำนะคะนี่ นำมาอ่านให้ลูกๆได้เรียนรู้เนาะเวลาเจอเหตุการณ์ต่างๆโดนเพื่อนแกล้งแล้วนะคะจะรับมือได้อย่างไรนะคะตัวนี้ด้านหลังเขาก็จะบอกว่าถึงจะเคยขี้แยใจเสาะไม่สู้ใครสุดท้ายก็เข้มแข็งได้เพราะชนะใจตนเองนะคะต่อไปปุ๊บปั๊บขี้งอนค่ะนี่ลูกๆบ้านไหนขี้งอนนะอ่านให้ฟังนะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะปุ๊บปั๊บนะคะนี่ ปุ๊บปั๊บเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ไทแรนโนซอรัสนะคะนี่เป็นเด็กร่าเริงกล้าหาญแถมยังมีจิตใจอ่อนโยน นะคะแม้จะเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อก็เถอะนี่ นะคะแต่เป็นไดโนเสาร์ขี้งอนนะคะเรื่องราวเขาจะน่ารักรูปภาพนะคะน่ารักนะ นี่ขี้งอน นะ ท้ายเล่มเขาก็จะบอกว่าถึงจะเคยขี้งอนหนักหนาเวลาถูกขัดใจสุดท้ายก็กลับเป็นเด็กน่ารักเหมือนเดิมได้เมื่อสำนึกและเข้าใจว่าพ่อแม่รักและหวังดีโอ้เล่มนี้แนะนำเนาะเวลาบางทีลูกอยากได้ของหรืออะไรแล้วบางทีอาจจะไม่ได้สมหวังเนาะแต่สุดท้ายเขาก็จะเข้าใจเหตุผลของคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง ต่อไปนะคะเป๋อเหลอขี้กลัวเด็กคนไหนที่ขี้กลัวแนะนำเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ให้อ่านเนาะ ตัวนี้เปอเหลอ ชื่อเปอเหลอน่ารักจังเลย เปอเหลอนะคะเป็นไดโนเสาร์พันธุ์สเตโกซอรัสนะคะเป็นเด็กร่าเริงมีน้ำใจแต่ขี้กลัวมากเป๋อเหลอขี้กลัวไปหมดซะทุกอย่างเลยเดี๋ยวดูรูปภาพเรื่องราวนะคะนี่ประมาณนี้ เนาะ สีสันสวยงามนะคะนี่มีตกน้ำด้วย ด้านหลังก็จะบอกว่าถึงจะเคยขวัญอ่อนขี้กลัวกลัวผีขี้ตกใจสุดท้ายก็เลิกกลัวได้เพราะชนะใจตนเอง นะคะต่อไปเล่มสุดท้ายเล่มที่6นุ้งหนิงขี้อายค่ะรูปภาพน่ารักมากหนุงหนิงนะคะขี้อายเขินม้วนซะนะคะ หนุงหนิงนะคะเป็นลูกไดโนเสาร์พันธุ์พาราโซ โลฟัสนะคะ โลโลฟัสนะคะตัวนี้ชื่อว่าหนุ่งหนิงนะคะเป็นเด็กน่ารักเรียบร้อยแต่ขี้อายมากเวลาไปไหนมาไหนมักหลบอยู่ข้างหลังพ่อแม่เสมอนะคะสำหรับลูกๆบ้านไหนขี้อายไม่กล้าแสดงออกนะคะนี่ ลองนำไปอ่านให้ลูกฟังนะคะ ตอนนี้เขาก็จะบอกว่าถึงจะเคยประหม่าขี้อายไม่สูงสิงกับใครสุดท้ายก็ทำสิ่งดีๆได้มากมายเมื่อมั่นใจในตัวเองนะคะนี่จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชุดไดโนน้อยพัฒนา EQ นะคะนี่ นะคะ6เล่มด้วยกันเล่มใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะนี่นะคะรูปภาพน่ารักสีสันสดใส นะคะกระดาษหน้าปกนี่ก็มีความแข็งแรงอยู่นะคะเมื่อกี้ที่แบบแม่ๆเขาถามมาเนาะหน้าปกก็มีความหนาอยู่แข็งแรงนะคะแต่ว่าตัวเนื้อกระดาษเนี่ยจะเป็นเนื้ออ่อนนิดนึงนะคะเวลาเปิดนี่คุณพ่อคุณแม่เปิดให้ลูกอ่านถ้าเป็นเด็กเล็กๆนะคะแนะนำคุณพ่อคุณแม่เปิดเนาะเพราะว่าถ้าลูกเปิดเองอาจจะมีการฉีกขาดได้แต่ว่าตัวเนื้อกระดาษเนี่ยจะขาดยากหน่อย นะคะมันจะเป็นเหมือนกึ่งๆแบบ เหมือน คล้ายๆกระดาษเหมือนเคลือบพลาสติกนิดๆนะคะแต่ว่าถ้าฉีกก็ขาดนะคะแต่ว่าก็จะดูเหมือนมีความทนทานหน่อยนะคะเป็นกระดาษแบบ มันเงา แบบด้านๆนะคะนี่ ตัวนี้นะคะทุกเล่มนะคะราคาเล่มละ95 บาทนะคะนี่เขาบอกกันอยู่เลยนะคะตรงนี้นะคะเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับ6เล่มนี้นะคะใครสนใจไปหาซื้อกันได้นะคะที่ลิงก์ด้านล่างนี้แล้วกันเนาะแม่หนึ่งจะทิ้งไว้ให้นะคะราคาเล่มละ95 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับ6เล่มนะคะถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับแม่ๆบ้านไหนคุณพ่อที่อยากเสริมพัฒนาการทางด้านอารมณ์นะคะให้กับลูกน้อยของคุณนะคะก็แนะนำเลยค่ะโอเควันนี้ Bena Review ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าละกันนะคะฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หนึ่งกับน้องบีน่าด้วยนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย